สวัสดีค่ะ วันนี้มาทำมะยมเชื่อมกันนะคะ ได้สีประมาณนี้ มะยม3กิโล มะยม3กิโล น้ำตาล2กิโล ล้างมะยมให้สะอาด ให้พักให้สะเด็ดน้ำ แช่น้ำเกลือ1คืน ขึ้นจากน้ำเกลือ แช่น้ำปูนใส อีก30นาที เอาขึ้นจากน้ำปูนใส เข้าพักในตู้เย็น เสร็จแล้ว ตู้เย็น1คืน ออกมา ก็ตั้งกระทะ ใส่น้ำตาลทราย2กิโล น้ำ1ลิตร เคี่ยวไปเรื่อยๆค่ะ ประมาณ ใช้เวลาดูที่น้ำแห้งก็ได้สีมะยมออกมาเป็นแบบนี้เลยนะคะ รสชาติจะพอดีค่ะ สูตรนี้ลองทำดูนะคะ